มาท่านผู้ชมเรามาตามล่าไอ้ลายตัวที่หกกันต่อฮะหลังจากที่ว่าช่างเก็บมาแล้วห้าตัวนะครับผมเนี่ยอ้าววันนี้ช่างใช้เคโลนะครับผมเนี่ยท่านผู้ชมเราจะดูกันว่าไอ้ลายมันจะมาไหมท่านผู้ชม <laughs> ไอ้นี่เจ้าเคโลเจ้าข้ามน่านน้ำนายข้า <laughs> อย่างนี้เจ้าต้องโดนนายนายนายอยู่ไหนนายเคโลมันมาแล้วไหน ไหนเคโลอยู่ไหนเฮ้ยอย่างนี้เจ้าต้องโดนอ้าวนี่เจ้าเคโล เจ้าข้ามน่านน้ำข้าอย่างนี้เจ้าต้องโดนสั่งสอนหน่อยแล้ว <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมบัลเลอร์เลยท่านผู้ชมเนี่ยมันดมอยู่มันดมอยู่แค่บอกว่าเจ้าโดนแน่โดนแน่โดนแน่แน่อย่างนี้โดนไหมท่านผู้ชมกัดไหมท่านผู้ชมเอาแล้วท่านผู้ชมกวบเข้าไปแล้วท่านผู้ชมอยู่ไหมอย่างนี้กัดริมริมท่านผู้ชมเอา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 มันกัดลากไปแล้วท่านผู้ชมเอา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 เสร็จไหมท่านผู้ชมวันนี้จะเสร็จช่างอีกไหมตัวที่หกครับผมเนี่ยเอาเอามันกัดลากแล้วลากแล้วท่านผู้ชมเสร็จอย่างนี้ช่างว่าไม่เหลือแน่ท่านผู้ชมเอาเอาคันเบ็ดสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยท่านผู้ชมเอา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 เป็นไงเออเออโดนเบ็ดไหมเฮ้ยท่านผู้ชมมันมันคายมาท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยมันตามมาตามอีกท่านผู้ชมกลัวมาไปอีกทีอีกท่านผู้ชมเอาเอางานนี้งานนี้ถ้าทางจะโดนรอบสองท่านผู้ชมเอาเอาเอาดึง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 มันกัดแล้วมันไม่เต็มปากท่านผู้ชมเนี่ยเออรอบนี้ท่าทางจะโดนนะท่านผู้ชมเนี่ยเออมันโผล่หัวมาบอกจ้าเอ๋ <laughs> นายนายนายชิบหายแล้วนายนายนายล่อเบ็ดเข้าไปแล้วนาย <laughs> โอ้โหท่านผู้ชม <laughs> ลูกน้องตามท่านผู้ชมโอ้มันดึงฝั่งนู้นท่านผู้ชมเออเออเป็นไงเป็นไงเอออ้าวเงียบเงียบท่านผู้ชมเออนาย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 หลุดเป้านายนายนายหลุดยัง <laughs> เฮ้ยท่านผู้ชมชิบหายแล้วเงียบไปท่านผู้ชมเอออยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่เฮ้ยท่านผู้ชมยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยมันคายออกมาอีกครับท่านผู้ชมเนี่ยเอาเอามันกลับมาเอาอีกไหมท่านผู้ชมนะโดนเบ็ดหรือเปล่าท่านผู้ชมเออ เงียบเงียบ เออยังไงยังไงท่านผู้ชมเอาโอเคท่านผู้ชมเราไปดูตอนเช้าผมไปฮะ
เช้านี้คันนี้มีอาการท่านผู้ชมเนี่ย แต่อยู่ไม่อยู่นะครับผมเนี่ยแลเงียบๆไปนะท่านผู้ชม คันดึงเอียงนะท่านผู้ชมเนี่ย เป็นไงเป็นไง ขยับขยับอะไรขยับขยับเองมั้งเดี๋ยวนะเฮ้ยไปไหนอะ อ้าว โอ้โหท่านผู้ชม โดนกัดนี่หว่าท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหเฮ้ย ไม่อยู่ท่านผู้ชมกัดครึ่งตัวท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหเฮ้ย <laughs> โอ้พลาดมันกัดพลาดที่ท่าไหนวะเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ยว่าไงท่านผู้ชมดึงลงไปคันจมลงไปเยอะเลยนะท่านผู้ชมนะกัดไม่อยู่ท่านผู้ชมอ้าวแบบนี้เราต้องตามกันต่ออีกท่านผู้ชมนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันต้องมาจัดจัดการอีกแน่ท่านผู้ชมจัดไปฮะ